สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ ที่ติดตามรับชมอยู่ทางช่อง YouTube เฮงรุ่งเรือง 59 นะครับ และก็ทางช่องเพจ Facebook เฮงรุ่งเรือง 59 ช่องจริงนะครับ กันทางเพจ Facebook นี่ต้องมีคำว่าช่องจริงต่อท้ายนะครับเด้อ จั่งสิเป็นของแท้ มื้อนี้ภาพบรรยากาศหม่องนี้ เอากล้องคือกระดิกกระดิกกระดิกจั่งซี้นะครับ ภาพบรรยากาศหม่องนี้เป็นข้างบ้านของพ่อเฮงนะครับ ข้างร้าน เขาเจ้าปลูกอ้อย คือยากอ้อย เขาเจ้าสิใหญ่อยู่นะครับ มันสิบังลม ตอนนี้มันทันได้ใหญ่ กำลังปลูกได้ 3 เดือนนะครับ 2-3 เดือน เพิ่นเพิ่งปลูกได้ 2-3 เดือน คันมันใหญ่มันสูงขึ้นนี่มันสิบังลมนะครับ ที่โล่งๆก็สิกลายเป็นที่ร้อนเด้ คันลมบ่ผ่าน อ่ะ มานะครับ มื้อนี้มาคุยกันเรื่องแนวทางโชคลาภนะครับ สำหรับแนวทางโชคลาภนะครับ ที่พ่อเฮงจะนำเสนอในมื้อนี้นะครับ เป็นของอาจารย์ดาวพระเสาร์นะครับ ในมื้อสุดท้ายนะครับ ที่พ่อเฮงเคยเว้าว่าเพิ่นจะให้หางเดียวนะครับ สามตัวหางเดียวที่ชอบที่สุด เพิ่นสิให้มา เพิ่นจะให้มาในมื้อสุดท้ายตลอดนะครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้ 116 งวดนี้เพิ่นจะให้ตัวใด เดี๋ยวพ่อเฮงก็สิพาพี่น้องท่านผู้ชมนี่ มาตามมาชมกันเบิ่งนะครับ ถืกอกถืกใจหรือบ่ก็อยู่ที่คนชอบนะครับ พ่อเฮงก็เป็นแค่เพียงสื่อนำเสนอให้ อาจารย์เพิ่นก็เป็นผู้นำเสนอแนวทางนะครับ เพิ่นก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าบ่ทันได้เข้าสามตัวตรงๆ โดนแล้วนะครับ ได้ห้าหกงวดแล้วบ่ทันได้เข้านะครับ แต่กี้เข้าสามตัวตรงนี่ โอ้ย เป็นว่าเล่น ตอนนี้ก็เข้าสองตัวแหน่ เข้าสามตัวโต๊ดแหน่ เข้าเลขท้ายสามตัวแหน่ เอา ก็บ่เป็นหยังนะครับ ก็บ่มีผู้ใดสิให้ถูกได้ตลอดทุกงวดนะครับ อาจารย์ดาวพระเสาร์เพิ่นก็ให้แนวทางกับทางช่องของเฮามาโดนแล้ว สำหรับแนวทางนะครับ ที่เพิ่นให้มา พ่อเฮงสิเอานำเสนอในคลิปล่าสุดนี้นะครับ ในคลิปนี้ ก็จะเป็นแนวทางนี่ละ สามตัวหางเดียวนะครับ ที่พ่อเฮงรอคอย จะเอามาสู่พี่น้องท่านผู้ชม ได้พิจารณากันนะครับ ขยับออกจักหน่อยครับ ที่นี่แนวทางของเพิ่น บ่สู้แดดบ่นี่แหม ออกหม่องแจ้งๆ บ่ได้ แนวทางของเพิ่นนี่ เพิ่นส่งมาให้พ่อเฮง มันสิบ่มีอยู่ในชุดสามตัว ชุดเต็มก็บ่มี สามตัวชุดเต็มก็ไม่มี สามตัวสี่ชุดก็ไม่มี ชุดนี้จะเป็นชุดพิเศษเลยนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดพิเศษ เนี่ย พ่อเฮงหาซอกเบิ่งแล้ว หาเบิ่ง หาเบิ่ง ชุดสองตัวก็บ่มีนะครับ ชุดสองตัวสิมี 63 02 79 42 มีชุดสองตัวครับ มันก็มีหลายๆ หลายๆ งวดที่เพิ่นให้มา มันก็บ่มีในชุดเต็ม แล้วก็บ่มีในชุดสี่ตัว เอ้ย ชุดสามตัว สี่ชุดนั่นนะครับ สี่หาง จะไม่มีนะครับ จะเป็นพิเศษเลย เพิ่นจะให้มาเป็นพิเศษ ในมื้อนี้นะครับ ล่าสุดอาจารย์เพิ่นให้มา เป็นตัวเลข 550 นะครับ เป็น 550 เป็นสามตัวหางเดียว ตามที่พ่อเฮงเคยเว้าไว้บ่เซานะครับ ว่าพ่อเฮงอยากได้ชุดนี้ล่ะ เอามาให้พี่น้องท่านผู้ชมได้พิจารณากัน ได้ลองพิจารณาลองเบิ่ง หาเทื่อชื่นชอบ หาเทื่อมักนะครับ อยากลงทุน อยากเสี่ยงโชคลาภก็จะค่อยลองเบิ่งนะครับเด้อ ให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ พิจารณาด้วยตัวเอง แล้วก็แนวทางของเพิ่นบ่มีผู้ใดการันตีได้ว่ามันจะออก 100 เปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ มีแต่เป็นการคาดการณ์ไว้ว่ามันน่าจะมาตัวนี้ มีเท่านั้นนะครับ คันมันมาตรงกันเฮาก็โชคดีไป คันมันมาบ่ตรงกันกับของอาจารย์เพิ่นเฮาก็บ่โชคดี งวดหน้าก็เอาใหม่ แต่สถิติที่ผ่านมาพี่น้องท่านผู้ชมก็คงสิเคยเห็นแล้ว คงสิเคยเห็น เพราะว่าอาจารย์เพิ่นให้มานี่พลาดยาก เพิ่นคัดตัวใดว่าตัวใดก็มีมาให้เห็นนะครับ งวดนี้พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับ อาจารย์ดาวพระเสาร์คลิปล่าสุดแล้วนะครับ ล่าสุดมื้อนี้เพิ่นให้มา เพิ่นชอบส่วนตัวเลยคือ 550 มันเป็นเลขเบิ้ลนะครับ ขนมหมุนสามกลับก็บ่หลายนะครับ แค่สามกลับเนี่ยนะครับ จะเป็น 505 แล้วก็ 055 550 505 แล้วก็ 055 กันหมุนสามกลับก็สิดีนะครับ เพราะว่าเป็นหยังติ มีสิทธิ์ออกได้ทุกตัวนะครับ ไปยืนอยู่หลักได้ก็ได้ แต่มันยืนอยู่หลักหน่วย เลข 0 มายืนอยู่หลักหน่วยตามที่เพิ่นให้มา ก็ถือว่าตรงเป๊ะนะครับ คันเป็น 550 เลย แต่ว่าคันเลข 0 นะครับ ถ้าเกิดเลข 0 ขยับไปอยู่กลางนะครับ มันก็สิเข้าตัวที่เฮาตัดออกมา โอ้ย ตัวที่เฮาสลับที่ยืนนะครับ หรือไปอยู่หลักร้อยจังซี่ เฮาก็สิถูกคือเก่า โดยถูกแบบเต็มนะครับ ถูกแบบเต็ม บางท่านว่า โอ้ย โต๊ดเอา โต๊ดมันก็ได้หน่อยนะครับ มันสามหาง ตัดออกมาเป็นสามหางหนึ่ง เฮาก็ใส่เต็มๆ โลด ใส่เต็มๆ เอาแบบปิดเลยนะครับ บ่ให้มีทางออกไปได้เลย บ่ให้มีทางหวี เว้าง่ายๆ มื้อนี้แปลกๆ นะครับ กล้องบ่รับ หรือมันเกิดความร้อนก็บ่ฮู้นะครับ เอา มีปัญหา ก็บ่เป็นหยังนะครับ ว่าแต่เห็นตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ พ่อเฮงก็เลยอยากเอามานำเสนอให้พี่น้องท่านผู้ชมได้เห็นได้ชมกัน เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างบางเทื่อมันก็การันตีบ่ได้นะครับ บางท่านก็ว่าคือบ่เอาข้อมูลอันเก่ามาให้เบิ่งแหน่ ก็พ่อเฮงเอาขึ้นมาหลายเทื่อแล้วนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็ 116 เพิ่นให้มานะครับ คลิปสุดท้ายนี่ล่ะ คันแฟนพันธุ์แท้สิฮู้เลยนะครับ ก็ให้ไว้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ พ่อเฮงภาวนาอยากให้เข้านะครับ ให้เข้า ให้พี่น้องเอฟซีได้โชคดี มีเงินไปทำบุญ มีเงินไปใช้จ่าย ซื้อกับข้าวกับน้ำกัน หรือว่าไปเฮ็ดธุรกิจใหญ่กว่านั้นก็ได้ คันโชคดีหลายเนาะครับเนาะ ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ พ่อเฮงก็คิดว่าน่าจะมีสิทธิ์เข้านะครับ เพราะว่าทุกมื้อนี่สังเกตเบิ่งแนวทางนะครับ ออกมาแต่ละเทื่อนี่ มาออกอยู่ใต้ขี้ตะแลเฮาเนี่ย เฮาข้ามไปข้ามมา เฮาวนอยู่นั่น บ่ไปนะครับ มาออกตัวเฉียดๆ งวดนี้อย่าลืมนะครับเด้อ ของอาจารย์ดาวพระเสาร์ครับ ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เอาคือมืดเถอะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพ่อเฮงวางไว้กันนะ ลองก้มนี่ลงใส่ อ้าว นี่ชัดเจนนะครับ ให้ท่านชมเป็นแนวทางนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่ละแนวทางล่าสุดของอาจารย์ดาวพระเสาร์ ดังกระดังงวดนี้นะครับ เพราะว่ามีพี่น้อง FC ตามหลายแล้วนะครับ ในคลิปสุดท้ายนี่นะครับ ขอบคุณพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ ผมที่ความไว้วางใจกับทางช่อง ให้เป็นผู้นำเอาแนวทางมาเผยแพร่ มานำเสนอให้กับพี่น้องท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ และก็ให้การติดตามด้วยดีเสมอมานะครับเด้อ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง โชคหมานร่ำรวยสู่ผู้สู่คนครับ จั่งมาพบพ้อกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ